สวัสดีค่ะทุกท่าน หนังสือเสียงวันนี้ขอเสนอ หนังสือของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ชื่อ หนังสือ คนคืออะไรทำไมสำคัญนัก ของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ที่ท่านเขียนตอนที่ท่านเป็นฆราวาสอยู่นะคะ ท่านยังไม่ได้บวช ตอนนั้นท่านอายุสามสิบปีนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอ่าน ถ้าท่านผู้ใดจะอ่านหนังสือเล่มนี้เพื่อประโยชน์อันแท้จริง และท่านจะได้ไม่เปล่าเวลาไปโดย ได้ไม่คุ้มเสีย จึงขอแนะว่า หนึ่ง ก่อนจะลงมืออ่าน ขอให้ทำใจให้เป็นกลาง ทำใจให้สบาย ยิ่งทำจิตให้ว่างเลยยิ่งดี สอง สิ่งที่จะขอคือ กรุณาล้างทิฏฐิมานะออกอย่างจิตออกออกจากจิตใจ ให้เกลี้ยงเสียก่อน คืออย่ามีความถือดี อย่ามีความตั้งตนว่า เรารู้แล้วมาก่อน แล้วจึงลงมืออ่านหนังสือเล่มนี้ สาม และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ ถ้าอ่านไปถึงตอนใดแล้วรู้สึกว่า เราเริ่มไม่เข้าใจคือเริ่มจะรู้สึกวกวนหรือคลี่คลายไม่ออก ให้ ก็ให้ตั้งใจให้มากขึ้น และหรือ เริ่มต้นย้อนไปอ่านที่ผ่านมาแล้วอีกใหม่ เอาใจใส่ให้มากขึ้นอีกหลายเท่า ถ้าถึงอย่างนั้นก็ยังไม่เข้าใจได้ ก็จงรู้เถิดว่า เรามีวัฏฏะอยู่ณเขตนั้น ความจริงวัฏฏะคือความวน ผู้ใดวนอยู่ที่ใด ผู้นั้นก็มีภูมิอยู่ณที่นั้น เราจะขึ้นเหนือภูมิหรือภพนั้นได้ ก็ต่อเมื่อเราได้พยายามภาคเพียรขึ้นไปอีก นั่นคือต้องเพ่งบำเพ็ญตนเพิ่มขึ้น แล้วเราจะออกจากวัฏฏะนั้นได้ และคือ เพิ่ม ภูมิให้ตนเอง สี่ อย่าเพิ่งไปลงโทษสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจก่อนเป็นอันขาด ห้า จงอย่าลืมอย่ามีทิฏฐิมานะเป็นอันขาด เพราะมันเป็นกิเลสจริงๆ ขืนมีอยู่ตราบใด ก็ยังโง่อยู่ตราบนั้น ข้าพเจ้าแน่ใจยิ่งกว่าแน่ใดๆว่า ผู้ปฏิบัติธรรมจริงจังหรือผู้หวังพ้นทุกข์แท้ๆนั้น จะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เพียงจบเดียว และก็ไม่หยิบขึ้นมาอีกเลย ข้าพเจ้าเชื่อว่าห้าจบนั้นจะเป็นอย่างน้อยเสียด้วยซ้ำไป เพราะ ผู้ปฏิบัติธรรมจริงแท้จะเห็นจะแจ้งเองว่า เรายิ่งอ่านยิ่งเพ่งยิ่งคิด ยิ่งนำมาปฏิบัติตามไปเท่าใด เราก็ เท่ากับก้าวขึ้นสู่บันไดขั้นสูงต่อไปทุกเมื่อแล ผู้เขียน บทที่หนึ่ง คนคืออะไรทำไมสำคัญนัก ก่อนจะคุยกันถึงเรื่องละเอียดลออเกี่ยวกับคน ข้าพเจ้าก็ขอแสดงความทึ่งในคำว่าคนเสียก่อน จะมีใครเคยคิดดังที่ข้าพเจ้าเคยคิดนี้บ้างหรือไม่ก็ไม่ทราบว่า คำว่าคน ที่ในภาษาไทยหมายถึงมนุษย์และใช้เรียกสัตว์ประเสริฐมีสองขาสองแขนอยู่ในโลกนี้ ช่างเป็นคำเรียกหรือเป็นชื่อที่ให้ความหมายถูกต้องตรงแท้เสียนี่กระไร คน หมายความว่ากวนหรือทำให้ผสมรวมกันเข้า หรือละเลงให้เข้ากัน ที่เราแปลความหมายของคำว่าคนในเชิงกริยา ซึ่งเป็นภาษาไทยที่เรารู้ๆกันดีอยู่เช่นกัน คำคำเดียวกันนี่เอง ถ้าเป็นคำนาม ก็เป็นชื่อเรียกมนุษย์หรือสัตว์ที่เรายกย่องว่าสัตว์ประเสริฐ ถ้าเป็นคำกริยาก็หมายความว่ากวน หรือทำให้ผสมรวมกันเข้า ดังกล่าวแล้ว คนไทยก็เข้าใจกันได้ดีทุกคน และก็คนอันหมายถึงมนุษย์ทั่วไปนี่เอง ก็คือสิ่งที่มันกวนมันทำการผสม ทำการรวม ทำความหมุน ทำความวน คืออยู่ในกริยาหรือเป็นอยู่โดยเหตุเพราะคน คำกริยาอยู่ตลอดชั่วกัปชั่วกัลป์โดยมิหยุดได้นี่เอง จึงต้องเป็นคน คำนี้เป็นนามอยู่ ถ้าใครหรือผู้ใดหยุดการ หยุดการกวนในตัวเองได้ คือหยุดทำให้ผสมรวมกันเข้า หรือหยุดละเลงให้เข้ากัน คนผู้นั้นก็หยุดคนหรือไม่เป็นคนแล้ว ก็กลายเป็นสิ่งอื่นไป กลายเป็นอะไรล่ะ ก็กลายเป็นของจริงแท้ที่มีอยู่นั้น ผู้นั้นมีอะไรก็มีสิ่งนั้นอยู่อย่างนั้น เป็นของสิ่งนั้นบริสุทธิ์ ไม่ปนไม่เปกับอะไร ไม่เลอะไม่เทอะกับอะไรอื่น เพราะไม่ได้คนหรือกวน ก็ย่อมอยู่อย่างบริสุทธิ์ เป็นสิ่งของนั้นอยู่อย่างนั้น เหมือนอย่างสมมุติว่าเรามีน้ำบริสุทธิ์อยู่ ใส่แก้วไว้ ตั้งไว้เฉยๆ น้ำบริสุทธิ์นั้นมันก็อยู่เฉยๆนิ่งๆ ถ้าจะมีใครหยิบเอาน้ำเชื่อมจำนวนหนึ่งมาใส่ลงไปในแก้วที่เราเรียกน้ำบริสุทธิ์อยู่ โดยการใส่นี้คือใส่ลงไปอย่างเก่ง ไม่ให้น้ำเชื่อมผสมกับน้ำบริสุทธิ์ คือจับวางแห่งน้ำเชื่อม จับวางแท่งน้ำเชื่อมแปะลงไปซ้อนอยู่กับน้ำบริสุทธิ์นั่นเอง โดยความหมายก็คือ น้ำสองอย่างนี้ไม่ได้ผสมหรือรวม หรือเลอะกันเข้า ในแก้วใบนั้นก็จะมีของสองสิ่งคือน้ำบริสุทธิ์กับน้ำเชื่อม ถ้าใครไม่กวนมันหรือไม่คนมัน มันก็จะแลเห็นเด่นชัดต่างคนต่างอยู่ น้ำบริสุทธิ์ก็คือน้ำบริสุทธิ์ไม่ได้แปรไม่ได้เปลี่ยนเป็นอื่น น้ำเชื่อมก็คือน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมไม่ได้แปรไม่ได้เปลี่ยนเป็นอื่น แม้จะมีใครหยิบเอาอะไรอื่นลง ใส่ลงไปในแก้วอีก เช่น สมมุติว่าหยิบเอาน้ำปลาใส่ลงไปในแก้วนั้นอีก ใส่ลงอย่างพิเศษตามเคย คือไม่ให้ผสมกันได้ น้ำปลามันก็จะเป็นน้ำปลาอีกส่วนหนึ่ง เป็นตัวมันแท้ๆอยู่อย่างนั้น ในแก้วนั้นก็จะมีน้ำบริสุทธิ์ มีน้ำเชื่อม และมีน้ำปลา เราก็จะเห็นและแบ่งสิ่งเหล่านี้ออกได้ รู้ของเหล่านี้ได้แจ้งชัด ไม่หลง ไม่ยากในการอ่าน ไม่ถูกพลาง ไม่สงสัย คือรู้ได้ นี่คือวิชา อย่างจะแจ้งนั่นเอง นั่นคือของอันใดไม่ถูกคนหรือถูกกวน ของอย่างนั้นก็จะดำรงตัวมันเองอยู่อย่างบริสุทธิ์ เป็นตัวมันเองโดยแท้คงเป็นของสิ่งนั้นอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเราคนหรือเรากวนมันเข้าไปเมื่อใด มันก็จะไม่บริสุทธิ์แล้ว มันเลอะกันเข้าไปแล้ว ผสมกันเข้าไปแล้ว เราจะแยกว่าตรงไหนน้ำบริสุทธิ์ ตรงไหนน้ำเชื่อม ตรงไหนน้ำปลา ก็ยากยิ่งแล้ว ยิ่งถ้าผู้ ยิ่งถ้าคนผู้เห็นมาแล้วแต่แรกเลยว่ามีน้ำอะไร มีน้ำอะไรบ้างที่เราใส่ลงไป เอาแก้วที่เราคนกวนแล้วผสมกันจนสนิท ไปให้คนผู้ไม่รู้จักแต่แรก หรือไม่เห็นแต่แรกเขาดู และถามเขาว่า ในแก้วนี้มีอะไร เขาก็จะชี้จะบอกออกมาได้ยากยิ่ง เพราะมันเกิดเป็นของใหม่ขึ้นมาแล้ว ของเก่ามันได้พรางตัวมันลงไปแล้ว คนใหม่ที่มองก็มองอย่างถูกพรางถูกลวง ก็อ่าน ยาก เพราะมีน้ำว่ามีน้ำอะไรบ้าง จะบอกได้ก็ต้องนำมาใช้สติสัมปชัญญะตรวจตรา ทดสอบพิสูจน์ด้วยประสาทรู้ของเขาให้ดี จะด้วยวิธีการอะไรก็ตาม ต้องตั้งใจใช้สติและสมาธิพิสูจน์ออกมาจึงเกิดปัญญารู้แจ้งได้ ว่าของแท้ๆที่ก่อกลายมาเป็นน้ำในแก้วขณะนี้นั้น ต้นเดิมแท้มันคืออะไรบ้าง ก่อนที่จะถูกคนถูกกวน ต้องรู้แจ้งรู้จริง โดยเราทำเองเห็นเองเป็นเองกับของจริงนั้นๆ เมื่อรู้อย่างนี้และได้ และรู้ อย่างถูกต้องว่ามีน้ำบริสุทธิ์มีน้ำเชื่อมและน้ำปลา เราก็ได้ถูกต้อง แท้จริง จึงเรียกการรู้นั้นว่า รู้แจ้งเห็นจริง หมดอวิชชา คือหมดความไม่รู้ในความจริงของแท้นั้นๆ การเกิดวิชชาสมบูรณ์คือมีแต่ความรู้แจ้งที่ถูกต้อง หมดความหลง หมดความสงสัย หมดสิ่งพลาง แต่ถ้าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ ไม่มีสติปัญญา อ่านน้ำในแก้วนั้นไม่ออก ผู้ที่นำแก้วที่ใส่น้ำสามอย่างนั้น คือน้ำบริสุทธิ์ น้ำเชื่อม น้ำปลา ที่คนหรือกวนกันเข้ากันจนสนิทแล้วมาให้เราดู แถมบอกเราว่าในแก้วนี้คืออาหารอย่างหนึ่ง เรียกชื่อมันว่าน้ำโอชบาล เรานำมันมาดูก็แล้ว ชิมก็แล้ว ดมก็แล้ว เราไม่มีปัญญาจะรู้ได้ว่าแท้จริงมันมาจากอะไร เราก็เชื่อเขาว่านี่คือน้ำโอชบาล นั่นคือเรียกว่าเราไม่รู้ความแท้จริง เหตุเกิดเพราะเขาคนมันมาแท้ๆ ถ้าเราไม่คนไม่กวนมันมา เอามาในขณะที่น้ำบริสุทธิ์ น้ำเชื่อม และน้ำปลาเป็นของแท้ๆอยู่ เราก็จะไม่เกิดความหลง คือโมหะหรือมิจฉาทิฏฐิเลยว่า สิ่งนี้คือน้ำโอชบาล เราก็จะรู้ของแท้ของจริงได้ทันที แต่เมื่อเขาคนมันมาแล้ว เราก็เลยได้พบได้เห็นและได้เข้าใจเอาว่า นี้อย่างนี้มีลักษณะอย่างนี้มีรสมีกลิ่นอย่างนี้ เขาเรียกว่าน้ำโอชบาลเป็นของจริงของแท้อย่างหนึ่ง จึงได้เกิดของใหม่ขึ้นมาคือเกิดมีน้ำโอชบาลขึ้น ทีนี้ในโอกาสต่อไปเราก็ไปพบไปเห็นน้ำอะไรที่มีสีอย่างนี้ กลิ่นอย่างนี้ รสอย่างนี้ เราก็เรียกมันว่าน้ำโอชบาล นี่คือการเกิดละ เกิดที่ไหน เกิดที่เราเข้าใจนี่เอง เกิดที่นี่ ที่เรานี่ และเราก็ไปยึดอุปาทาน เอาน้ำโอชบาลนั้นเป็นของสิ่งหนึ่ง เป็นของสิ่งใหม่ ซึ่งผู้ยึดไม่รู้จริงๆว่าที่แท้มันไม่ใช่น้ำโอชบงโอชบาลที่ไหนหรอก แต่เขาหลงแน่ๆแท้ๆว่าน้ำสีอย่างนี้กลิ่นอย่างนี้รสอย่างนี้ละคือน้ำโอชบาล ดังนั้นน้ำโอชบาลจึงเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาด้วยเหตุดังนี้ เกิดเป็นของสิ่งหนึ่งขึ้นมาด้วยการเป็นไปดังนี้ เกิดทั้งน้ำโอชบาลที่ผสมคนๆปนกันขึ้นมาเป็นอะไรอย่างหนึ่งในโลกสังขารโลก เกิดทั้งจิตที่เข้าไปยึดเอาว่าเป็นจริง ตัวนี้เองคืออุปาทานยึดติดสังขารโลก แต่ถ้าย้อนไปถามผู้ที่เขาทำน้ำโอชบาล ผู้ซึ่งเขารู้แจ้งเห็นจริงว่า น้ำโอชบาลมันไม่มี เขาตั้งชื่อเรียกมันขึ้นมาเองต่างหาก สิ่งนี้มันเกิดมาโดยเขาเอาน้ำบริสุทธิ์น้ำเชื่อมกับน้ำปลาเอามาคนๆกันผสมกันเข้า ความจริงมันไม่มีหรอกน้ำโอชบาลในโลกนี้ เขาสมมุติ ชื่อมันขึ้นมาเรียกของที่ผสมผสมกันนี้เอาเองต่างหาก เขาผู้นั้นก็ไม่หลง ไม่ไปยึดถืออุปทานว่าน้ำโอชบาลเป็นของแปลก เป็นของน่าพิศวงของน่าหลงใหลอะไร ดังนั้นสิ่งที่สิ่งอื่นใดที่มันมาเกิดอยู่ มันหลงอยู่ มันไม่รู้อยู่ มันหมุนเวียนอยู่ มันข้องติดอยู่ มันจึงมีคนนี่เองเป็นเหตุ เนื่องมาจากมีอาการคนหรือกวนนี่แหละ เป็นตัวสำคัญ ทำให้ทุกอย่างยังเป็นไปอย่างยังไม่หยุดนิ่ง ยังหมุนเวียนอยู่ตลอดกาล แต่ถ้าผู้ใดหยุดอาการคนในตนเสียได้ หยุดได้จริงๆ เขาผู้นั้นหยุดการคน คนผู้นั้นก็หมดการคน และหรือหมดความเป็นคนไปแล้วจริงๆ เราก็ถึงซึ่งผู้รู้ความแท้จริงเป็นผู้หมดซึ่งอวิชชา เป็นคน เป็นพระ การคนนั้นคือสังขาร ผู้อยู่เหนือการคนและรู้ชัดของแท้คือผู้พ้นอวิชชา เมื่อหมดความเป็นคนแล้วจะเป็นอะไรล่ะ ถ้าเรียกอย่างไทยๆก็เรียกว่าคนผู้นั้นเมื่อไม่ได้คน และไม่ได้เป็นคนแล้วก็กลายเป็นพระไป และจงเข้าใจให้พอด้วยว่า พระในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าพระอย่างสมมุติ พระอย่างสมมุติคือ พระที่มีเพียงเครื่องหมายที่มองเห็นได้ด้วยตา คือนุ่งห่มจีวรโกนหัว และได้ผ่านพิธีที่เรียกว่าบวชมาเสียเท่านั้น แต่แท้จริงในตัวผู้นั้นยังเป็นปุถุชน แม้จะมีความรู้สูง ยังไม่มีคุณธรรม หรือไม่มีจิตสูงพอ หรือไม่เข้าใจและไม่มีความแท้จริงเพียงพอ ยังมีความหลง ยังมีความไม่รู้ความแท้จริงอยู่ เท่าๆกับผู้ยังไม่โกนหัวห่มจีวรที่ไม่รู้อื่นๆเช่นกัน เรียกง่ายๆก็คือยังเป็นคน หรือยัง คนจิตใจของตัวเองอยู่นั่นเอง เป็นแต่เพียงไปขอมอบตัวเข้าอยู่ในระเบียบระบบของพระบ้างเท่านั้น จิตแท้ๆของผู้นั้นยังไม่ได้รู้เห็นเป็นของแท้จริง ยังปล่อยจิตให้คนให้กวนให้ผสมกับกิเลสตัณหาอุปาทานอยู่ จึงเรียกพระเช่นนี้ว่าพระอย่างสมมุติ หรือพระเพียงขานเรียกกันว่าพระเฉยๆ เรียกเป็นศัพท์กระทัดรัดก็ว่าสมมุติสงฆ์ ส่วนพระที่กลายจากคนมาแล้วเรียกว่าพระแท้ๆนั้น ก็คือผู้ที่มีจิตเห็นแล้วว่า ถ้าคนสิ่งใดอยู่ก็จะเกิดอยู่ตราบนั้น เห็นและรู้คนของของตนของในตนได้อย่างแท้จริงจริงๆ และผู้นั้นก็ได้เพียรพยายามหยุดคนจริงๆ จึงจะถือได้ว่าผู้นั้นเป็นพระแท้ๆ ไม่ใช่พระสมมุติ เป็นพระที่เกิดใหม่จากคน หรือเป็นพระที่แปรเปลี่ยนมาจากชาติคน เกิดจริงๆ เกิดในจิต เกิดแบบผูกผุดเกิด ในลักษณะโอปปาติกะกำเนิด เกิดโดยอาศัยกรรม และเป็นผู้ที่ไม่เวียนว่ายไปตกนรกอีกเป็นอันขาด มีแต่จะสูงขึ้น นี่แหละ พระอย่างนี้แหละ เรียกว่าพระแท้ๆ จะมีเครื่องหมายภายนอก คือห่มจีวร ห่มจีวรโกนหัว และผ่านพิธีบวชของพระมาแล้วหรือไม่ก็ตาม ผู้นั้นเป็นพระไปแล้ว เป็นพระแท้ด้วยไม่ใช่พระสมมุติ พระที่กลายจากคนหรือมนุษย์ปุถุชนไปแล้วนี้ จะอยู่ในสภาพหัวดำ นุ่งขาวใส่เสื้อ นุ่งกระโปรงใส่เสื้อ หรือนุ่งห่มจีวรหัวโล้นก็ตาม แม้จะไม่เรียกกันว่าพระ ก็เป็นพระแท้ทั้งสิ้น ขอให้ถือเอาว่าในจิตได้เห็นแจ้งความจริง หยุดคนจิตตัวเองจริงเป็นสำคัญ หยุดคนจิตตัวเองจริงๆเป็นสำคัญ พระอย่างนี้เป็นพระแท้ ไม่ใช่พระเพียงเรียกขานกันเฉยๆ ถ้าเรียกเป็นศัพท์กระทัดรัดก็เรียกพระอริยสงฆ์หรือพระอริยเจ้าหรือพระอริยบุคคล ดังนั้นจากคนหรือหมดความเป็นคนแล้ว ก็เกิดเป็นพระไปดังนี้ และต้องเป็นพระดังอธิบายมาแล้วด้วย เป็นพระที่เห็นแล้วว่าในจิตของตน ถ้าท่านขืนยังคนอยู่ จิตของท่านก็จะขุ่น จะหมอง จะเศร้า จะโง่ จะหลง นั่นคือจะทุกข์หรือจะหลงสุข เมื่อท่านผู้นั้นเห็นได้ดังนั้นอย่างจะแจ้งแทงตลอดแล้ว ท่านก็จะไม่ยอมคนจิตใจของท่านกับกิเลสตัณหาอุปาทานเป็นอันขาด พระ ว่าเพราะว่าถ้าขืนคนเข้าไปที่ใดมันก็จะทุกข์ ขึ้นมาที่นั้น ทันที และหนักเข้า ก็จะเป็นผู้หลง หลงถึงที่สุดก็คือต้องเสพมันและเรียกความสนใจที่ได้เสพนั้นว่าสุข ด้วยเหตุดังนี้ข้าพเจ้าจึงทึ่งจริงๆในการตั้งคำเรียกหรือตั้งชื่อเรียก สัตว์ประเสริฐในโลกที่ว่า คนนี่ ผู้ตั้งช่างเก่งกาจสามารถยอดเยี่ยมเหลือเกิน ผู้ตั้งนั้นจะต้องไม่ใช่คนหรือมนุษย์หรือปุถุชนธรรมดาแน่ๆ ต้องเป็นผู้มีความเข้าใจหรือเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงได้อย่าง ถ่องแท้แน่ๆ จึงได้ตั้งคำเรียกสัตว์ประเสริฐนี้ว่าคนออกมาได้ตรงเผงเหมาะเหม็งเสียนี่กระไร ทีนี้ ปัญหาก็มีต่อไปว่าทำอย่างไรล่ะจึงจะรู้แจ้งรู้ชัดได้ว่า เราคนอะไรอยู่ในตัวคนหรือในจิตคนนั้น และเราจะหยุด คนอะไรกันในตัวคนหรือในจิตคน จึงจะได้ชื่อว่าหมดทุกข์หรือได้ชื่อ ให้ตนเองเสียใหม่ว่าพระ ไม่ใช่คนอีกต่อไปเอาละเรามาเริ่มกันตรงนี้ตรงคำว่าคนนี่แหละ ที่ว่าคนนี้ เรามาลองจับแบ่งแยกออกดูกันให้ละเอียดกันสักทีดูสิ แล้วเราก็จะพบได้ว่า แท้ๆจริงๆนั้นคนมาจากอะไร หรือคนคืออะไรกันแน่ เมื่อเราจับมาแยก ละเอียดกันจริงๆแล้วเราก็จะได้เห็นว่า ถ้าเรายัง วกวน ถ้าเรายังกวนหรือคน คนคำนี้เป็นกริยาแล้ว อะไรอยู่แล้ว อะไรจะเกิด และถ้าเราไม่ได้ให้มันเกิดเราจะตัดตรงไหนหรือจะตัดส่วนไหนในตัว คนมันจึงจะหยุด และขอบอกกล่าวเสียก่อนว่าข้าพเจ้าจะอธิบายหรือจะคุยเล่า ต่อไปนี้ ข้าพเจ้าจะอธิบายในภาษาไทยภาษาธรรมดาที่พยายามจะให้เข้าใจถึงแก่นของความจริงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะเป็นการอธิบายที่ยืดยาดซ้ำซาก วกวนเอาการอยู่ขอให้รู้ตัวไว้ด้วย อะไรหรือสิ่งใดก็ตามถ้าจะบอกกล่าวกันให้อีกผู้หนึ่งรู้และเข้าใจก็ต้องใช้ภาษาแต่กรุณา อันนี้ขอให้พยายามจริงๆ คือกรุณาอย่ายึดเอาเนื้อ ของภาษาเป็นข้อแย้งเพราะมันอาจจะไม่ตรงไม่แท้ทีเดียวในบางส่วนบางคำ บางตอนขอให้พยายามตีความเอาให้ได้เนื้อแท้ๆของสิ่งที่กล่าวถึงให้ได้ เป็นช่วงเป็นเปราะเป็นตอนๆไป อย่าคิดยึดคำที่เคยรู้เคยเข้าใจนั้นๆมาแย้ง ที่ต้องกล่าวบอกกล่าวนี้ เพื่อป้องกันไว้สำหรับผู้ศึกษาธรรมะมาแล้ว โดยเฉพาะผู้ได้ศึกษาปริยัติมา ยิ่งผู้ศึกษาพระอภิธรรมอย่างละเอียดละออด้วย ถ้ามาอ่านคำอธิบายของข้าพเจ้าในลำดับนี้จะเกิดความคิดดังกล่าวขึ้นมาได้ ดังนั้นขอความกรุณาลืมอะไรๆบ้างบางอย่างที่ควรลืมชั่วคราวแล้วมาคุยกัน แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้ศึกษาปริยัติมามากมายอะไร ก็จะอ่านได้อย่างสบาย ให้พยายามตีความเข้าใจไปตามลำดับเป็นพอ ผ่าคน แยกคน คนหรือมนุษย์ ประกอบด้วยสองสิ่งคือกาย หนึ่ง กาย สอง ใจ หรือจิต หรือวิญญาณ แล้วแต่จะเรียก เรียกอะไรก็เรียกไป เรียกไปพลางๆก่อนก็แล้วกัน คลิปนี้ขอจบประมาณนี้ก่อนนะคะ เรามาต่อ อี พี สอง ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ